น้ำลายไหลแล้วดิหอมมาก
หอมมากหอมมากจริง
นั่นก็คือเมนู
เอา
อันนี้เอาจะเอาไปจี่ก่อนไหมอันนู้นอันนี้
ไม่เตี๋ยชอบเล่นคือไม่รออะไรเลยอ่ะ
ก็มันหิว
อุ้ย
อืม อ
เป็นืไง
ม
สวัสดีคะ
สวัสดีครับพบกับ่เราสองคนนะครับหมากผม
หมากผมมาเลยค่ะ
เอาไปเทค
ผมมา
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับพบกับเราสองคนนะครับผมหมากครับและนี่ครับว่าที่ภรรยาของผมเองครับผม
คิม คิม
ว่าที่ภรรยาของผมเองครับผมน้องคิมครับผมวันนี้เรามีเมนูพิเศษพิเศษแบบสามัญสามัญแต่ไม่ธรรมดามาแจกทุกๆคนครับ
เอ้ย ใช่แล้วค่ะแล้วก็ในคลิปล่าสุดของเราเนี่ยเราก็ได้โชว์
อืม
skill การทำเมนูสามัญประจำบ้านของเราไปแล้วนะคะมีทั้งเมนูของพี่หมากแล้วก็เมนูของคิมนะคะตอนนั้นน่ะเพื่อนๆคือติดอกติดใจกันหนักมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็มีเมนูสามัญประจำบ้านจะมาโชว์อีกเช่นกันค่ะ
นั่นก็คือเมนู
เอา
นั่นก็คือเมนู
Lettuce ground pork burger ค่ะ
หรือว่านะครับเบอร์เกอร์หมูผักกาดแก้วนั่นเองครับผมก็เมนูนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมนู ประจำบ้านของเราจริงๆเลยนะเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็อร่อยกลมกล่อมแน่นอนรับรองเลย
ใช่ อืมงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มเลย
มาแซ่
มา ครับและสำหรับเมนูเบอร์เกอร์หมูผักกาดแก้วของเรานะครับส่วนผสมหลักก็จะมีหมูสับหอมใหญ่สับแครอทสับน้ำมันรำข้าวหอมใหญ่หั่นแว่นมะเขือเทศสไลด์และผักกาดแก้วซึ่งเราจะใช้ผักกาดแก้วเนี่ยแทนขนมปังครับ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือ รสดีค่ะตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมค่ะซึ่งเป็นเคล็ดลับความหอมอร่อยของคิมและพี่หมากค่ะ
ใช่แล้วครับพอรสดีเนี่ยเขาทำมาจากเนื้อหมูเน้นๆพร้อมกระเทียมพริกไทย
ดูวัตถุดิบของเราได้เลยนะคะ
อืม
ว่าเนี่ยไม่มีเครื่องปรุงใดๆเลยนอกจากรสดีนะคะ
แค่มีรสดีครับผมทำให้อาหารหอมอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นกว่าเดิมครับเรื่องอร่อยเรื่องง่าย
เริ่มจากเนื้อ ground pork คืออะไรคะ
อืมเนื้อหมูบดนั่นเองนะครับ
เออใช่ เทลงไป
ใส่เข้าไป
ใส่หมดเลยก็ได้นะพี่หมากชอบกินหัวหอม
ใช่เพิ่งกินมาเนี่ย
ขอบคุณจ้ะ แล้วก็แครอทน้ำมันรำข้าว
แครอท อืม
คนแล้วนะคะ
แค่นี้ก็โหน่ากินแล้วแต่ว่ายังไม่พอ
ยังไม่พอ
เราต้องใส่ตัวช่วยพิเศษของเราด้วยนะ
ที่สำคัญเลยคือนี่เลยค่ะ
เออ
รสดีตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมขาดไม่ได้เลย
โอ้โหขาดไปแล้วขาดไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
ขาดแบบในเมนูไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ใส่ไปเลย
ขอถามหน่อยว่าเมนูนี้ที่มาของเขาเนี่ยมาจากอะไรตอนนั้นเราคิดอะไรกันอยู่นะ
ตอนนั้นเขาจำได้ว่าเราแบบอยากกินเบอร์เกอร์
เออ
แล้วเราก็
เรากลัวอ้วน
ลดความอ้วนอยู่
<laughs> เราก็เลย
และ
ทำเมนูนี้ขึ้นมาแบบพยายามตัดแป้งลด carb ลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแล้วปรากฏว่าอร่อยเวอร์
เออเราอร่อยเพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีไง
อืม ใช่แล้วอะค่ะ
คือรสดีนั่นเอง
อ่าอันนี้คือหอมมากจริงๆนะหอมแบบกระเทียมพริกไทย
คนจนเละไปหมดแล้วน่ะคนจนเละไปหมดแล้วน่ะอันนั้นน่ะ
พริกไทย ไม่เละไม่เละเอาให้เข้าเนื้อสุดๆไงเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อน
เหรอ อ่ะระหว่างรอบีปั้นเขาจะจุดเตาแล้วนะเขาจะ
โอเค
เอาน้ำมันลงแล้วนะ
ได้ค่ะ ประมาณก้อนเท่านี้นะคะ
ปั้นอีกอันรอไว้เลยไหม
ได้ต้องรอช้อนก่อนไม่อยากมือเลอะอ่ะเดี๋ยวโดนแหวน
เนี่ย <laughs> ตอนแรกก็จะอาอาสาปั้นเหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะเราก็ใส่แหวนนี่หว่า เราก็เลยแบบเอ๊ะเงียบเงียบเงียบไว้ดีกว่า
<laughs>
นี่ไงอ่ะไป
โอเค
ลงแล้วยัง ลงแล้วยัง <laughs> เวลาทำที่บ้านนะเอาจริงๆเวลาทำที่บ้านเราก็จะเถียงกันว่าแบบร้อนหรือยังใส่อันนี้ได้หรือยัง
ไม่เพราะอะไรรู้ว่า
ควรใส่อะไรอันนี้เอาจะเอาไปจี่ก่อนไหมอันนู้นอันนี้อันนี้ใส่พอไหม
ไม่ คือการทำอาหารมันมี step ของมันแต่บีอะชอบเร่งชอบแบบว่าจะกินแล้วอ่ะคือไม่รออะไรเลยอ่ะ
ก็มันหิว มันโอ้โห
มันก็ต้องมีลีลานิดนึง chef's table
มันหิวตั้งแต่ มันหิวตั้งแต่ตอนไปซื้อแล้วอ่ะเอาแล้วนะ
ได้ละได้กลิ่นละน้ำมันไม่ โอ้
อ่า
ยบีบีบีลงนะ
อ่ะนี่แบนพอไหมครับ
โอเค perfect
อู้หอมแล้วแค่นี้ก็หอมแล้ว
อืมเอาไปอีกอันหนึ่ง
ว้าว
โอเคระวังนะคะ โอ้ยไม่สวยเอาใหม่
ได้แล้วเนี่ย อันอื่นก็สุกหมดแล้ว
ยังรอให้ได้กินไหมนิดนึง
เอาจริงๆเราก็ต้องออกตัวก่อนนะว่าแบบเราสองคนก็คง ไม่ใช่คนที่ทำอาหาร เก่งมากนะครับ
อืม
มีอะไรติชมก็ เขียนมาได้นะครับ
แต่เรามีตัวช่วยที่ดีค่ะ
นั่นก็คือ
รสดีค่ะ
ตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อม
เปิดร้านไหม
เออ
ร้านเบอร์เกอร์
น้ำลายไหลแล้วดิ <laughs> หอมมาก
หอมมากหอมมากจริง
นี่ เขาได้แล้วนะหมี ปิดไฟแล้วไหม
ได้แล้วใช่ป่ะโอเคปิดเลย
โอเคปิดไฟปิดไฟปิดไฟเก่งนะเนี่ย อ่ะใครจะห่อ
หยิบมาใบหนึ่งใบใหญ่ๆเลย แล้วก็พับอย่างนี้ใส่เลย
น้ำลายไหลละ อย่างนี้
ฝั่งป๊าบ
มะเขือเทศตอนนี้ผมกินมะเขือเทศได้แล้วนะครับ
ใช่ตอนนั้นพี่หมากยังกินมะเขือเทศไม่ได้เลย
<laughs> แล้วก็หัวหอม อ่ะ
โอเค
แทนแทนเสร็จแล้วครับและนี่ก็คือเมนูเบอร์เกอร์หมูผักกาดแก้วของเราและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมให้ชมกันละน้ำลายไหลแล้วตอนนี้
นะ
มา
หอมมาก อุ้ย
อื้อหือ อื้อหือ
เป็นไง
คือมันหอมกว่าตอนที่อยู่ตรงนี้อีกอะ
หรอ
กลิ่นมันคือมันอยู่ข้างในเนื้อหมูอะเอาลองลองลอง
อื
นะ
ม
นะ
อร่อยมากจริง
สุดยอดครับสุดยอด
อืม
เมนูง่ายๆแบบนี้ทุกคนทำตามได้นะครับผม
เขากินกับผักมันสดชื่นอ่ะ
เออใส่ซองเดียวจบเลยเนี่ย เอาทำอีกอันได้ไหม เพราะว่านั้นจะหมดละ เป็นยังไงกันบ้างครับเมนูง่ายๆของเราวันนี้อย่าลืมเอาไปทำตามนะครับ
จะทำเมนูไหนเนี่ยก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะห้ามลืมอะไรคะ
ห้ามลืมนี่เลยครับรสดีครับตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมครับผม
และสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเนี่ยก็ตามใจชอบได้เลยนะคะแล้วก็หวังว่าเมนูของเราสองคนเนี่ยจะเป็นเมนูสามัญประจำบ้านของเพื่อนๆค่ะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
อืม ครับผม ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีี
หอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสด
มีรสดีติดบ้านไว้อร่อยทุกมื้อครับผม
และเร็วๆนี้นะคะรสดีจะมีกิจกรรมพิเศษเมนูสามัญประจำบ้านนะคะสามารถไปติดตามชมได้ใน Facebook Fanpage Ajinomoto Home Cooking กันได้เลยค่ะ
ครับผมและหวังว่าเมนูสามัญประจำบ้านของเราในวันนี้จะทำให้ทุกคน happy มีความสุขกันนะครับและถ้าใครมีเมนูสามัญประจำบ้านอยากแชร์
อืม
ที่มีรสดีเป็นตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมอยากแชร์เนี่ยแชร์มาบอกพวกเรานะครับ
อืม ใช่ค่ะและเมนูต่อไปที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้คิมกับพี่หมากขอไปก่อนนะคะ
อืม ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บาย
ว้าว